สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปการสอนออนไลน์สังคมง่ายๆ by ครูหนึ่งค่ะ กับดิฉัน นางชรัณลักขณ์ กระแสอินทร์ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอลำปลายมาศค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็มาพบกันใน EP ที่ 4 แล้วค่ะ สำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ครูหนึ่งได้รวบรวมเนื้อหาสังคมเกี่ยวกับแผนที่และประเภทของแผนที่นะคะ มาให้นักศึกษาได้เรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปทราบถึงความหมายของแผนที่กันก่อนค่ะ ไปเลยจ้า
แผนที่คือ ภาพการย่อส่วนที่แสดงตำแหน่งและลักษณะของสิ่งต่างๆ ที่อยู่บนพื้นผิวโลก เช่น อาณาเขตประเทศ ภูเขา แม่น้ำ ทะเล เกาะ เป็นต้น โดยใช้เส้น สี สัญลักษณ์ ลงบนวัสดุที่มีพื้นแบนราบ และจะใช้มาตราส่วนในการย่อขนาดจากของจริงบนพื้นโลก นักศึกษาอยากทราบข้อมูลของแผนที่เพิ่มเติมกันใช่ไหมคะ ถ้าเช่นนั้นเราไปศึกษาประเภทต่างๆของแผนที่กันเลยดีกว่าค่ะ แผนที่ที่นักศึกษาควรรู้จักมีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ซึ่งก็คือ 1. แผนที่กายภาพ 2. แผนที่รัฐกิจ 3. แผนที่เศรษฐกิจ และ 4. แผนที่เฉพาะกิจค่ะ เรามาดูแผนที่ประเภทแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือ แผนที่กายภาพค่ะ แผนที่กายภาพนั้นหมายถึง แผนที่ที่ใช้แสดงลักษณะภูมิประเทศ ซึ่งจะมีการใช้สัญลักษณ์แทนส่วนต่างๆ ที่เป็นภูมิประเทศนะคะ หรือมีการใช้สีแสดงความสูงต่ำของภูมิประเทศที่ปรากฏในแผนที่ค่ะ แผนที่ประเภทนี้เป็นแผนที่ที่นักศึกษาทุกคนได้เห็นอยู่เป็นประจำ เช่น แผนที่ประเทศไทย แสดงลักษณะภูมิประเทศ เช่น แสดงถึงภูเขา แม่น้ำ เป็นต้นค่ะ ส่วนแผนที่ประเภทที่2นะคะ เรียกว่าแผนที่รัฐกิจค่ะ ทุกคนคงไม่คุ้นกับคำว่ารัฐกิจเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ครูมีความหมายและตัวอย่างให้นักศึกษาดูค่ะ แผนที่รัฐกิจใช้แสดงการแบ่งเขตการปกครอง และแสดงสถานที่ตั้งของเมือง จังหวัด และภูมิภาคต่างๆ เช่น แผนที่ประเทศไทย แสดงจังหวัดและภูมิภาคต่างๆ เป็นต้นค่ะ แผนที่ประเภทที่ 3 ที่นักศึกษาควรรู้จักนะคะ เรียกว่า แผนที่เศรษฐกิจ นักศึกษาเคยเห็นกันบ้างไหมคะว่า แผนที่เศรษฐกิจนั้นมีลักษณะอย่างไร เรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ แผนที่เศรษฐกิจเป็นแผนที่ที่ใช้แสดงลักษณะภูมิประเทศต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของประชากร เช่น แผนที่แสดงแหล่งแร่ แผนที่แสดงแหล่งปลูกข้าว หรือพืชเศรษฐกิจอื่นๆ ในประเทศไทยค่ะ ส่วนแผนที่ประเภทสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ นั่นก็คือ แผนที่เฉพาะกิจค่ะ แผนที่เฉพาะกิจเป็นแผนที่ที่สร้างขึ้นสำหรับการใช้ประโยชน์เฉพาะด้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แผนที่แสดงเส้นทางหลวง แสดงเส้นทางด่วน และแผนที่แสดงปริมาณน้ำฝนในแต่ละภาคเป็นต้นค่ะ
นักศึกษาคะแผนที่ประเภทต่างๆที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ฟังชื่อแล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ก็เป็นความรู้ใหม่ๆค่ะสำหรับเราทุกคนนะคะ ที่ได้เรียนรู้แผนที่ที่เราใช้อยู่กันค่ะว่ามีกี่ประเภทแล้วก็แต่ละประเภทนั้นมีความสัมพันธ์เฉพาะของแผนที่ประเภทนั้นๆอย่างไรค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะก็จบลงไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ครูหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นการติดตามแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานของครูหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย